สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ชายใหญ่มีงาออกแล้วนะครับ มีเขี้ยวมีฟันออกมาแล้วนะครับท่านทุกคน
ยิ้มยายหน่อย หน่อยตัวเอง
ไหนตรวจดูฟันหน่อยดิ
แม่มาแล้ว
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเขาอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ฟันแล้วอ้ายตรวจฟันหมอฟันตรวจฟันหน่อยอ๋อเห็นแล้วฝั่งนี้ว่าไง ออกฝั่งเดียว ออกฝั่งนี้ ออกฝั่งโน้นฝั่งนี้ยังไม่ออกอ้ายมีฟันแล้วจะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
เล่นด้วย
มาแล้ว กอดพ่อรักพ่อรักพ่อรักพ่อ รักพ่อ รักพ่อ รักพ่อ
จะลบ หญิง
เออดันเลย รักพ่อจ้า
ดู
รักพ่อที่สุด
เล่นกับเล่นกับน้องถังมันดิ
อืม
เล่นกับผังได้ไง
นี่ถังเนี่ยถังก็จะเล่นเนี่ย
เออเล่นกับถังกันเนอะ
ถังก็เล่นถังก็เล่นนะ
เออ
นี่ถังก็เล่นนี่
เอ อ
อืมอ้าวถังก็อ่อนเหมือนกัน
โอ้ทับหัวพ่อแล้วไอ้
มาเล่นกับถังก่อน
จับได้จ้า
ได้ได้คนนี้ ตัวใหญ่ยิ่งกว่า
เล่นกับถังก่อนเล่นกับถังถังมาดิถังมาดิถังมาถังมาถังมา เออถังมา มาถังมา
ไปแล้วรถถังไปแล้ว อ้าวทางนี้กินต้นข้าวกันแล้วทางนี้อ้าวมัม มัมเอาเร็วป้อนเลย โอ้โหอร่อย ข้าวโพด ช้างช้างช้าง ช้างช้าง เห็นไหมเห็นไหม เขาให้อาหารจ้า อันไหนไม่ชอบก็วางแมป กินทีหลัง
ให้ตัวนู้นด้วยอันหนึ่ง ไปแล้ว
ครับผม
เอ้ย
ว้ายใครเนี่ยวาบวาบวาบใครเนี่ย ใครเนี่ย
เอ้ย
วาบ <laughs> รถถัง เจอกัน ว้ายอ่อนคนอื่นไม่ได้ฮะเอ้ยเก่ากันละเก่าละ
เอ้ย
มาโน่นไงเอาละเอาละเอาละ โอ้ยโอ้ย จับจับจับได้จับตัวเขาจับตัวเขา รักครับรักครับ
ยกขาดิยกขาดิ
รักครับรักครับ รักครับเป็นทุกคนมามาคนไหนมาก็ได้เล่นแบบนี้นะ คนไหนมาก็ได้เล่นแบบนี้จ้า
ถังเอ้ยถั
ว่ายังไงชายใหญ่
ง
ดุนดุนดุน
ถังเอ
เออ้
ย
เออของฉัน
ถังเอ้ยถัง
เย็น
มาอีกคนหนึ่งแล้ว
เย็น
ถังเอ้ยถัง
อืม มาแล้วอ่ะสามอ่ะครบสามอ่ะ
ถังเอ้ยถั ง
มาแล้วเอา
มาถังไว้พ่อจับเลยถัง
เล่นเลย
ถังเร็ว ถังไว้พ่อจับ
ไม่มีแล้ว
ไอ้อ้วน เอางานให้เก็บมา ถังเอ้ยถัง
แย่งกันละแย่งกันละ
แย่งพ่อบอยกันละ
แย่งพอบอยละอ่ะ
ถังเอ้ยถัง
อืม เอาละแบนละแบนละ เอาไป
ถังเอ้ย
เบียดเข้าไป อืม อืม
พ่อกันแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพัดกันเล่น โอ้ยโห ไปไหน
อืมแม่หนีอะ
อ่ะออกนอกแล้วออกนอกแล้วนู่น อืม
อย่ายิ้มที่ดูดูดูงานหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มมาเร็ว ดูงาน
มียังมียังมียัง
มีแล้วมีแล้วข้างนี้
อะไรเลย
ยิ้มเร็วยิ้ม
อ่ะปากเลยไม่มีฟันยังยิงฟันก่อน มีฟันยังเอามาดู ดูได้ฟันหน่อยดิ
แดงๆนั่นเป็นเอง แดง
ไหนอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไง
งาออกเยอะแล้ว อืม ข้างนี้ข้างนี้ เดี๋ยวยิ้มก่อนแล้วดูงานก่อน ยิ้ม ยายยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยตัวเอง
ไหนตรวจดูฟันหน่อยดิ
แม่มาแล้ว
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเขาอ๋อนี่ไง อ๋อมีฟันแล้วอ้ายตรวจฟันหมอฟันตรวจฟันหน่อยอ๋อเห็นแล้วฝั่งนี้ว่าไง ออกฝั่งเดียว ออกฝั่งนี้ ออกฝั่งนู้นฝั่งนี้ยังไม่ออกอ้ายมีฟันแล้วจะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
เล่นด้วย
เล่นด้วยเล่นด้วย โอ้เขาได้ขนมปังมาด้วยไม่โอ้ มีฟันมีฟัน ไปหกเดือนออกมีฟันแล้ว ขอได้ไหมฟันน้ำนมฟันน้ำนม มีฟันน้ำนมแล้ว เขามีฟันน้ำนมแล้ว ไม่เอาเปลือกก็ไม่เอา
เอาไม่จามนี่
ไม่จามไม่ค่อย กล้วยพอแล้วกล้วยเขา โอเค ไม่จาม